ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่ 117 กระบี่กว่า7ดาวสวรรค์ ที่หน้าโถงนักเรียนทั้ง14คนปิดปากเงียบไม่มีใครยอมถอนตัว เด็กชายจึงแย้มยิ้มแล้วกล่าวในเมื่อไม่มีใครถอนตัวเช่นนั้นพวกเราจะเริ่มการทดสอบท่านอาจารย์นักพรตหลิงอวินเดินออกมาจากโถงและสายตาของเขากวาดมองดูฉินมู่และคนอื่นๆเผยยี่มอด่านทดสอบแรกๆทดสอบพื้นฐานความคิดสร้างสรรค์และสันดานส่วนด่านนี้จะทดสอบกำลังฝีมือของพวกเจ้าแม้ว่าพวกเจ้าจะเป็นนักเรียนแต่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาที่มาถึงด่านทดสอบนี้ได้พวกเจ้าแต่ละคนมีกำลังฝีมือน่าตื่นตระหนกข้าหัวหน้าโถงแห่งโถงอย่างพิสุทธิ์จะลงมือทดสอบ พวกเจ้าด้วยตนเองนักเรียนแต่ละคนเหลียวมองหน้ากันมีนักเรียนคนหนึ่งกล่าวด้วยเสียงเบานี่มันไม่ยุติธรรมนักพรตหลิงอวินตาเป็นประกายวูบหนึ่งจากนั้นหัวเราะในคอแน่นอนว่านี่มันไม่ยุติธรรมพวกเจ้าทุกคนมาจากโรงเรียนและวิทยาลัยประถมฐานซึ่งไม่อาจเทียบได้กับมหาวิทยาลัยจักรวรรดิยิ่งไปกว่านั้นข้ายังเป็นหนึ่งในครูผู้สอนของมหาวิทยาลัยจักรวรรดิและได้อ่านคัมภีร์ต่างๆทั้งหมดที่เก็บรักษาไว้ที่นี่แม้ว่าข้าจะอยู่ในวรยุทธ์ขั้นเดียวกันกับพวกเจ้ากำลังฝีมือข้าก็คงเหนือล้ำกว่าไป หลายขุม ดังนั้นสำหรับการทดสอบนี้จึงเรียกร้องให้พวกเจ้าเพียงแค่รับมือข้าได้3กระบวนท่าตราบใดที่เจ้าไม่พ่ายแพ้ข้าภายใน3กระบวนท่าก็นับว่าผ่านการทดสอบเขายิ้มอย่างอบอุ่นข้าได้ผนึกวรยุทธ์ขั้นอื่นๆไว้แล้วเหลือเพียงแค่ขั้น5ธาตุ ดังนั้นพวกเจ้าทั้งหลายสามารถวางใจได้ได้ยินเขากล่าวเช่นนั้นนักเรียนทุกๆคนก็ถอนหายใจโล่งอกตราบใดที่เป็นการต่อสู้ในวรยุทธ์ขั้นเดียวกันพวกเขาก็ไม่กลัวใครหน้าไหนเพราะถึงอย่างไรพวกเขาล้วนแต่เป็นผู้ฝึกยุทธระดับหัวกะทิในโรงเรียนและวิทยาลัยประถมฐานของตนย่อมต้องมีความมั่นใจในตนเอง นักพรตหลิงอวินก็เผยยิ้มเช่นกันและมีทีท่าผ่อนคลายแม้ว่าจะจำกัดไว้ที่3กระบวนท่าในวรยุทธ์ขั้นเดียวกันเขาก็ยังมีลูกเล่นอีกมากมายในการควบคุมผลลัพธ์ใน3กระบวนท่านี้เขาสามารถชักใยได้อย่างง่ายดายและจะไม่มีใครที่สา มารถจับสังเกตช่องโหว่ของเขาได้ซึ่งทำให้เขาสามารถทำให้นักเรียนที่เขาหมายหัวไว้ตกการทดสอบภายใน3กระบวนท่าเพราะว่าเขาเป็นครูผู้สอนของมหาวิทยาลัยจักรวรรดิแม้ว่าเขาจะไม่กล้าอ้างตัวว่าไร้เทียมทานในวรยุทธ์ขั้นเดียวกันแต่กำลังฝีมือของเขาก็ยังนับว่าสูงส่งหาตัวจับยากในโลกล่าติ่งซานเจ้าเข้ามาคนแรก นักพรตหลิงอวินผนึกวรยุทธ์ของตนเองแล้วกล่าวอย่างเคร่งขรึมเด็กน้อยนามกระบี่ไม้มา เด็กชายผู้นั้นรีบนำกล่องกระบี่ทำจากไม้มา2กล่องและวางมันในแนวตั้งอยู่กับพื้นนักพรตหลิงอวินเอื้อมมือออกไปและเส้นได้ปราณชีวิตอันละเอียดดีของเขาก็แผ่พุ่งออกจากปลายนิ้วและกวาดดึงเอากระบี่เล่มหนึ่งออกมาจากกล่องกระบี่เขากล่าวมีกระบี่ทั้งหมด36เล่มในกล่องกระบี่นี้ซึ่งเหมาะแก่การใช้เพลงกระบี่7ดาวสวรรค์เจ้าสามารถแบกกล่องกระบี่ไว้ที่หลังหรือทำอย่างไรก็ได้ตามแต่ใจส่วนข้าใช้กระบี่เล่มเดียวก็เพียงพอนักเรียนที่ชื่อว่าติ่งซานเดินเข้าไปแล้วแบกกล่องกระบี่ไว้ที่หลังเขาโค้งคำนับนะ อักพรตหลิงอวินเป็นการคารวะทักทายจากณนอเรียกใช้เพลงกระบี่เจ็ดดาวสวรรค์ทำให้กระบี่ไม้จำนวนมากพรั่งพรูออกมาจากกล่องกระบี่เพลงกระบี่เจ็ดดาวสวรรค์เป็นเพลงกระบี่ที่นักเรียนจากทั่วโลกจะต้องร่ำเรียนฉินมู่เคยเห็นเพลงกระบี่ทำนองนี้ระหว่างที่เขานั่งเรือมายังเมืองหลวงตอนแรกที่เขาเห็นมันใจของงอเขาก็สั่นสะท้านพลางคิดว่าผู้ฝึกวิชายุทธของจักรวรรดิสันตินิรันดร์นั้นสูงส่งไม่ธรรมดาขนาดว่าผู้ฝึกยุทธข้างถนนไร้ชื่อเสียงที่เขาพบระหว่างทางก็ยังสามารถร่ายรำเพลงกระบี่อันมหัศจรรย์นี้แต่ทว่าเมื่อเขาพบ ว่านักเรียนทุกๆคนล้วนแต่ฝึกเพลงกระบี่เจ็ดดาวสวรรค์เขาก็ผุดความคิดขึ้นมาทันทีว่าสามารถสู้สิบด้วยมือเดียวกับผู้ฝึกยุทธชนิดนี้ ติ่งซานร่ายรำเพลงกระบี่เจ็ดดาวสวรรค์กระบี่ไม้ทั้ง36เล่มโบยบินขึ้นขึ้นลงลงและพลานุภาพของมันก็กล้าแข็งไม่ใช่เล่นแต่ในวินาทีที่เขาร่ายรำเพลงกระบี่ดังกล่าวนั่นเองฉินมู่ก็รู้ทันทีว่าติ่งซานไม่มีทางต้านทาน3กระบวนท่าของนักพรตหลิงอวินเขาไม่อาจต้านทานได้แม้แต่กระบวนท่าเดียวด้วยซ้ำชี้นักพรตหลิงอวินใช้ปราณคุมกระบี่บินและแทงออกไปกระบวนท่ากระบี่ของเขานั้นไร้กาจยอกย้อนเมื่อมันทะลุทะลวง36กระบี่ไม้ของติ่งซานในพริบตาและแทงเข้าใส่ติ่งซานที่หน้าอกเด็กหนุ่มผู้นี้กระเด็นไปข้างหลังจา ก็แรงกระบี่ร่วงกลิ้งลงกับพื้นและลุกไม่ขึ้นไปพักใหญ่ๆพลังวัดของเจ้าไม่อ่อนด้วยเลยนักพรตหลิงอวินเงยหน้าขึ้นและแย้มยิ้มนักเรียนคนอื่นหวาดหวั่นพรั่นใจทักษะกระบี่ของนักพรตหลิงอวินนั้นเข้าสู่พรมแดนเขตขั้นการเปลี่ยนแปลงหรือเรียกอีกอย่างว่าการทำให้สมบูรณ์ความหมายของการเปลี่ยนแปลงในขั้นการเปลี่ยนแปลงนั้นหมายถึงการเปลี่ยนแปลงเป็นพรมแดนนอและสร้างโลกขึ้นมาเมื่อมาถึงขั้นนี้คนผู้นั้นย่อมไม่ถูกจำกัดด้วยเพลงกระบี่ของตนอีกต่อไปและแม้แต่ท่วงท่าที่ใช้โดยไม่ตั้งใจก็กลายเป็นเพลงกระบี่ ที่น่าแตกตื่นสุดๆก็คือแม้ว่านักพรตหลิงอวินจะผนึกสมบัติเทวะอื่นๆเหลือเพียงสมบัติเทวะห้าธาตุและทานวิญญาณเปิดไว้แต่พลังวัดของเขาก็ยังเข้มข้นหนาแน่นอย่างไม่อาจเปรียบปานและเหนือล้ำกว่าติ่งซานไปหลายขุม นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วจะมีใครที่สามารถรับมือสามกระบวนท่าขาองค์เขาได้จริงๆน่าหรือสายตาของนักพรตหลิงอวินวูบไหวเล็กน้อยจากนั้นกล่าวติ่งซานวางกล่องกระบี่ลงเจ้าสามารถลงจากภูเขาได้เอาละคนต่อไปฉินอวีฉินอวี ฉินมู่สะดุ้งเมื่อเขามองไปที่เด็กหนุ่มที่ก้าวออกมาข้างหน้าเด็กหนุ่มผู้นี้หล่อเหลาอัศจรรย์และมีเครื่องหน้าอันโดดเด่นเขามีน้ำเสียงอันไม่โอหังแต่ก็ไม่ประจบและรูปหน้าเขาทำให้ฉินมู่รู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดหน้าตาเขาดูคล้ายกับฉินเฟยเยเว่แฮแม่ทัพน้อยฉินแน่นอฉินมู่ครุ่นคิดในใจฉินอวีก้าวไปข้างหน้าสะพายกล่องกระบี่ไว้ที่หลังจากนั้นโค้งคำนับนักพรตหลิงอวินยิ้มแม้ว่าเจ้าจะมาจากตระกูลฉินอันพรั่งพร้อมด้วยอำนาจและอิทธิพลแต่ข้าก็จะไม่ออมมือให้หรอกนะในการทดสอบนี้จงแสดงความสามารถของเจ้าให้ใส ดุขีดจำกัดมิเช่นนั้นก็เตรียมตัวรับชะตากรรมเดียวกับติ่งซาน ชินอวีตอบรับคำจากนั้นเอื้อมมือไปหยิบกระบี่เล่มหนึ่งออกมาจากกล่องกลางหลังด้วยกระบี่ไม้หนึ่งเล่มในมือกระบี่ที่เหลืออีก35เล่มก็โบยบินออกมาพร้อมๆกันทว่ามันไม่ก่อรูปเป็นพยุหะเจ็ดดาวสวรรค์แต่กลับกลายเป็นฝูงกระบี่ที่บินฉวัดเฉวียนไปมาอย่างคล่องแคล่วราวกับมังกรมุดน้ำเพลงกระบี่เช่นนี้มิใช่เพลงกระบี่ที่สอนในโรงเรียนและวิทยาลัยประฐานแม้แต่นักพรตหลิงอวินก็ไม่เคยเห็นเพลงกระบี่เช่นนี้มาก่อนเขารู้สึกราวกับว่ากระบี่ทุกเล่มต่างก็เหมือนมังกรท่องทะเลและเมื่อกระบี่เหล่านั้นรวมตัวกัน พวกมันก็กลายเป็นมังกรวมตัวอันหลอมรวมพละกำลังของกระบี่ไม้ทั้ง35เล่มเข้าด้วยกันมีพลานุภาพมหัศจรรย์ ชินอวิกูร้องปราณชีวิตเขาแผงปราณชีวิตพยัคฆ์ขาวของเขาพลันพลุ่งพล่านอย่างอัศจรรย์เมื่อปราณชีวิตของเขาอับชุ่มชโลมกระบี่ไม้ก็ทำให้กระบี่ไม้แปรเปลี่ยนเป็นสีทองราวกับว่ามันเป็นกระบี่ทองคำกระบี่36เล่มอันแข็งแกร่งเหนือเหล็กและทองก็จู่โจมใส่นักพรตหลิงอวินด้วยการควบคุมของเขานักพรตหลิงอวินอุทานด้วยความชื่นชมพลางครุ่นคิดในใจนี่ไม่ใช่เพลงกระบี่ตระกูลชินอเขาน่าจะได้ มันมาจากพ่อบผ่านประสบการณ์พิสดารและเขายังบรรลุความเข้าใจเพลงกระบี่ที่มีรูปลักษณ์ของมังกรทะยานน้ำแม้ว่าตระกูลฉินจะไม่ส่งจดหมายมาให้ข้าเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษเขาก็ยังคงมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นบัณฑิตจักรพรรดิแห่งมหาวิทยาลัยจักรพรรดิเรา ชินอวิดำเนินตามแนวทางสามนักวิชาบูและสามนักทักษเทวะเพลงกระบี่อันเหมือนมังกรทยานน้ำของเขานั้นทั้งคมกล้าและแข็งแกร่งกระบี่ไม้36เล่มโบยบินขึ้นไปราวกับ30มังกรน้อยและเมื่อกระบี่36เล่มนั้นรวมตัวกันทีละ 2-3 เล่มอย่างต่อเนื่องมันก็เหมือนกับมังกรน้อยที่มากระวัดรัดเกลียวกันเป็นมังกรใหญ่มากฤทธิ์และในเวลาเดียวกันกระบี่ไม้ในมือของเขาก็สำพลังอันอวดเบ่งมากขึ้นกระบี่ในมือประดุจเป็นส่วนงอกออกมาจากแขนโจมตีออกไปทุกครั้งที่เขาชี้หันกระบี่อันยอกย้อนยากรับมือวิชาที่เขาใช้แนว สามนักวิชาบูฉินมู่ที่ยืนอยู่ข้างๆใจไหววูบเล็กน้อยฉินอวีผู้นี้เคยเห็นมังกรตัวจริงใช่แล้วฉินเฟยเยเว่ได้นำลูกของราชามังกรแม่น้ำหยงที่ถูกผนึกไว้ในน้ำแข็งลึกลับออกจากแดนโบราณวินาศกลับมาที่สันตินิรันนี่นา เพลงกระบี่ของชินวีน่าจะได้มาจากการเพ่งทำความเข้าใจลูกมังกรหรือว่ามังกรน้อยนั้นได้รับการช่วยชีวิตให้รอดมาได้แล้วนอกจากมังกรน้อยที่ถูกกระบี่แทงหัวใจยังมีผู้พิทักษ์เยาว์ขององค์ชายรัชทายาทกูลี่หนวนซึ่งถูกผนึกไว้ในน้ำแข็งลึกลับเช่นกันในฐานะผู้พิทักษ์เยาว์ของรัชทายาทและกินตำแหน่งขุนนางขั้นต่ำชั้นหนึ่งความสามารถของเขาต้องไม่ธรรมดาและในเมื่อฉินมู่ได้ต้มตุ๋นกระบี่ผู้พิทักษ์เยาว์จากกูลี่หนวนผนวกกับฝักกระบี่ที่เท่าเป๋ขโมยมาให้หากว่ากูลี่หนวนจดจำเขาได้ย่อมไม่ปล่อยเขาไปแน่นอน เขาไม่ได้นำกระบี่ผู้พิทักษ์เยาว์พักติดตัวมาด้วยในการสอบนี้และฝากไว้กับฝูชิงอวินที่หอฟังเสียงฝนเพราะถึงอย่างไรกระบี่ผู้พิทักษ์เยาว์ก็เป็นกระบี่ประจำตำแหน่งของขุนนางชั้นสูงแม้ว่ามันจะหายสาบสูญไปหลายปีแต่ต้องมีผู้คนที่จดจำมันได้อย่างแน่นอนสงสัยเสียจริงว่ากูลี่หนวนจะยังคงเป็นผู้พิทักษ์เยาว์ของรัฐทายาทหรือไม่แต่ไม่ว่าเขาจะเป็นหรือไม่เป็นข้าก็คงยังไม่อาจต่อกรกับเขาได้ข้าควรตามหาปรมาจารย์ก่อนเป็นอันดับแรกการต่อสู้ระหว่างชินอวีและนักพรตหลิงอวินนั้นอัศจรรย์น่าตื่นตาน่าเสียดายที่ จำกัดไว้เพียง3กระบวนท่าแต่ภายใน3กระบวนท่านั้นมีความพลิกแพลงผลัดกันรุกผลัดกันรับนับครั้งไม่ถ้วนหลังจากครบ3กระบวนท่านักพรตหลิงหวินก็เรียกกระบี่ของตนกลับมาจากนั้นกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าผ่านการทดสอบชินอวิระบายไลมหงโจยจากนั้นเก็บกระบี่ไม้กลับเข้ากล่องก่อนที่จะวางมันลงไว้กับพื้นตามเดิมฉินมู่ขมวดคิ้วเล็กล้อนย้อนการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้ดูตระการตาก็จริงแต่ให้ความรู้สึกตองงิดๆกับเขาราวกับว่านักพรตหลิงอวินอมืออมกำลังเอาไว้กระบวนท่าของฉินอวินั้นนับว่าซับซ้อนสูงส่งแต่พลังวัด ของเขามิได้สูงไปกว่าติ่งซานที่สอบไปก่อนหน้านักพรตหลิงอวินอสามารถใช้พลังวัดอันเข้มข้นของตนกดดันฉินอวีแต่กลับใช้แค่ กระบี่เดียวสู้กับกระบี่36เล่มหากไม่เรียกว่าออมมืองามกำลังจะเรียกว่าอะไรพลังวัดของฉินมู่นั้นแข็งแกร่งนักผนวกกับที่เท่าบอดสอนวิชาปลุกเนตรสวรรค์ก้าวให้กับเขาแม้ว่าเขาจะเพิ่งปลุกเนตรสวรรค์ชั้นที่1แต่สายตาของเขาก็คมกล้าน่าตะลึงและสามารถมองเห็นประเด็นนี้ได้มีอะไรไม่ชอบมาพากลคนต่อไปฉินมู่นักพรตหลิงอวินเผยยิ้มฉินมู่ก้าวออกไปข้างหน้าและกำลังจะยกกล่องกระบี่ขึ้นมาสะพายนักพรตหลิงอวินก็เอ่ยถามเจ้าก็แซ่ฉินอย่างนั้นหรือฉินมู่เงยหน้าขึ้นพยักหน้าให้แก่เขาแซ่ของข้าคือฉิน นักพรตหลิงอวินแย้มยิ้มน่าเสียดายที่ไม่ใช่ฉินของตระกูลฉินฉินมู่เลิกคิ้วและไม่ยกกล่องกระบี่ขึ้นมาสะพายจากนั้นจึงส่งยิ้มน้อยๆไปอาจารย์ท่านนี้ข้านั้นค่อนข้างโง่เขลาและชอบของมากๆยิ่งดีไม่ทราบว่าข้าจะขอใช้กล่องกระบี่ทั้งสองกล่องได้หรือไม่นักพรตหลิงอวินไม่คิดอะไรแล้วตอบด้วยรอยยิ้มใช้ได้เลยตามมสบายส่วนข้ากระบี่เล่มเดียวก็พอฉินมู่เดินไปยกกล่องกระบี่อีกกล่องมาแล้วตั้งสองกล่องไว้ข้างตัวเขาปราณชีวิตเขาแผ่พุ่งออกมาแปรเปลี่ยนเป็นเส้นได้ปราณ ชีวิตอันใหญ่เท่าท่อนแขนซึ่งทะลวงเข้าไปในกล่องกระบี่กล่องหนึ่งเรียกกระบี่ไม้เหล่านั้นโบยบินออกมานักพรตหลิงอวินระเบิดหัวเราะทันทีเจ้าฝึกมาอย่างไรนี่ครูของเจ้าไม่ได้สอนหรอกหรือว่าให้ขัดเกลาปราณชีวิตให้ฟันเฟ้นปราณเป็นเส้นได้ฉินมู่โค้งคำนับอีกทีแล้วเผยยิ้มใสซื่อข้าไม่ได้เรียนเลยเชิญอาจารย์ลงมือนักพรตหลิงหวินยืนเอามือไพล่หลังขณะที่เส้นได้ปราณชีวิตเล็กละเอียดแทนมองไม่เห็นของเขาม้วนพันกระบี่ไม้ของตนแหวกว่ายไปรอบๆตัวเขายิ้มอย่างมั่นใจกล่าวเจ้าสามารถโจมตีได้นิ้วบนมือของฉินมู่ กุมเข้าด้วยกันสร้างวิชากระบี่ด้วยปราณชีวิตที่พลันโถมทะลักอย่างดุเดือดเขาก้าวไปข้างหน้าและวิชากระบี่ในมือขวาพลันทิ่มแทงไปเบื้องหน้าแล้วตามด้วยพลิก ฟิวแก้วหูของทุกคนลั่นเปรี้ยจากเสียงหวีดหวิวของกระบี่ไม้อันพุ่งทะยานแหวกอากาศนักพรตหลิงอวินใจเต้นทันทีและรีบควบคุมกระบี่ไม้ของตนมาปัดป้องทว่าเขาป้องกันได้แต่อากาศและตอนนั้นที่กระบี่ไม้ของฉินมู่พลิกตรวจไปข้างบนให้เขาลอยกระเด็นขึ้นไปบนท้องฟ้าท่วงท่ากระบี่พลิก สีหน้าฉินมู่เรียบเฉยไม่แปรเปลี่ยนเมื่อนิ้วกระบี่ของเขาแทงย้ำๆไปข้างหน้าขณะที่นักพรตหลิงอวินถูกพลิกขึ้นไปบนอากาศและไม่ทันจะมีปฏิกิริยาตอบสนองกระบี่ไม้นั้นก็พลันแทงเข้าใส่อกของเขากระแทกเขาไปข้างหลังเมื่อร่างเขากระดอนไปปะทะกับประตูโถงเขาก็ถูกพลังกระบี่ถีบกระเด็นหายลับตาในขณะเดียวกันฉินมู่กระทืบเท้าของตนกล่องกระบี่สองกล่องพลันเปิดกระดอนขึ้นมาจากพื้นวาครึ่งสลักปิดกล่องกระบี่ระเบิดออกดังป๊อกและกระบี่ไม้ในกล่องพุ่งวับออกไปราวกับสายฟ้าทะยานแทงเข้าไปในโถงใหญ่อย่างต่อเนื่องติดๆกัน เปรี้ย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 เสียงไม้แตกทำลายที่เกิดจากกระบี่ไม้ปักใส่กันเป็นนอดทอดดังมาจากในโถงและในชั่วพริบตากล่องกระบี่ทั้งสองกล่องก็ว่างเปล่าเมื่อกระบี่71เล่มมาสร้างเส้นตรงสายเดียวเมื่อกระบี่เล่มแรกแทงเข้าที่อกนักพรตหลิงอวินและหมดพลังแรงกระบี่เล่มที่สองก็จะแทงเข้ามาฉีกทำลายกระบี่เล่มแรกแล้วแทงใส่นักพรตหลิงอวินหนอย่างไม่หยุดพักที่ตำแหน่งหัวใจไม่มีเวลาให้เขาหายใจสักอึกเลยด้วยซ้ำท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่118จักรพรรดิ แปลกๆข้างๆขาของฉินมู่กล่องกระบี่ว่างเปล่าสองกล่องร่วงลงมาที่พื้นและกลิ้งกระดอนไปอีกสองตลบข้างหลังเขาคือเหล่านักเรียนที่ตกตะลึงอ้าปากหวอมองตาค้างแม้กระทั่งเด็กชายที่รับใช้นักพรตหลิงอวินเองก็เหลียวมองตามจนคอแทบจะบิดเป็นนกฮูกพวกเขาล้วนแต่มีปากที่อ้ากว้างพอที่จะยัดส้มใหญ่ใส่เข้าไปได้หนึ่งลูกและล้วนแต่มองไปยังโถงข้างในเป็นสายตาเดียวกันข้างหลังโถงอย่างพิสุทธิ์คือโถงบรมสิกขาแห่งหาวิทยาลัยจักรวรรดิโถงบรมสิกขานั้นใหญ่กว่าโถงอย่างพิสุทธิ์หลายต่อหลายเท่าข้างหน้าโถงนี้มีบันไดยาวเหยียดซื้อ ลงมีขั้นทั้งหมด 999 ขั้นบันไดบนปลายสุดบันไดและหน้าโถงนั้นมีอาสนะศักดิ์สิทธิ์อันเฉพาะก็แต่อธิการบดีแห่งจักรวรรดิจะสามารถนั่งได้เท่านั้นแต่ว่าในตอนนี้ผู้ที่นั่งอยู่บนอาสนะศักดิ์มิใช่ปรมาจารย์เยาและลัทธิซึ่งกินตำแหน่งอธิการบดีแห่งจักรวรรดิแต่กลับเป็นชายกลางคนที่สวมอาภรณ์แพรเหลืองและมีมงกุฎอยู่บนศีรษะปรมาจารย์แห่งลัทธิมารฟ้านั้นนั่งอยู่ต่ำจากเขาหนึ่งระดับและ ที่ต่ำกว่าปรมาจารย์คือเหล่าขุนนางที่ปรึกษาทั้งบูและบุญซึ่งยืนเรียงรายกันตามขั้นบันไดเช่นเดียวกับครูผู้สอนทั้งหลายลานข้างล่างบันไดคือเหล่านักเรียนจากทั่วทุกมุมโลกที่กำลังต่อสู้ประลองกันอยู่นักเรียนที่อยู่ณที่นี้ล้วนแต่เป็นผู้ฝึกวิชาเทวะและเนื้อหาการสอบของพวกเขาแตกต่างจากนักเรียนกลุ่มฉินมู่นักเรียนที่มาถึงลานหน้าโถงบรมสิกขาได้ล้วนแต่ผ่านด่านทดสอบอันยากเย็นนอแสนสาหัสมาก่อนแล้วเมื่อนักเรียนเหล่านี้ฝ่าอุปสรรคขวากหนามทั้งหลายมาถึงที่นี่ได้บางคนก็เป็นลมไปและถูกปรับตกเมื่อพวกเขา เห็นชายในชุดเหลืองที่นั่งบนอาสนะศักดิ์สิทธิ์บุคคลบนอาสนะศักดิ์สิทธิ์ก็คือโอรสวรรค์องค์ปัจจุบันของจักรวรรดิสันตินิรันดร์จักรพรรดิเอี้ยนเฟิงจักรบรดีเอี้ยนเฟิงเสด็จมาด้วยตนเองยังมหาวิทยาลัยจักรวรรดินั้นก็มิใช่เรื่องเหนือคาดหมายจักรพรรดิได้มายังที่นี่หลายครั้งหลายคราเพื่อสอดส่องดูนักเรียนจากทั่วทุกมุมโลกที่มาแสวงหาความรู้และกลายเป็นนักเรียนของโอรสวรรค์มหาวิทยาลัยจักรดิตวิทยาลัยและโรงเรียนประถมฐานล้วนแต่เป็นอาวุธของจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงเพื่อใช้เผชิญหน้ากับสำนักต่างๆอันมีรากเหง้าเก๋ หาแก่โดยมหาวิทยาลัยจักรวรรดินับได้ว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดในแผนนี้ดังนั้นจึงไม่มีทางที่เขาจะละเลยมัน ข้างล่างบันไดมีนักเรียนจำนวนมากแข่งขันประชันกันในการต่อสู้อันดุเดือดและทันใดนะนอเสียงตูมก็ดังขึ้นมาสนั่นหวั่นไหวประตูหลังของโถงอย่างพิสุทธิ์ซึ่งอยู่ทางทิศเบื้องหน้าของโถงบรมสิกขาพลันระเบิดเปิดเปิงและมีเงาร่างหนึ่งกระเด็นถอยหลังออกมาจากประตูนั้นทะลวงเข้าไปในสนามต่อสู้ ที่ตามมาติดๆคือกระบี่ไม้จำนวนมากที่แทงเข้ามาอย่างรวดเร็วรุนแรงเสียยิ่งกว่าใส่ผู้คนที่กระเด็นมาผู้นั้นเสียงลมกระบี่หวิดหวิวและเสียงปะทะกระแทกดังรัวเป็นตับๆเสียงดังกล่าวดังมาทียิบ71ครั้งกระบี่เหล่านั้นปักใส่ร่างคนที่กระเด็นมายังขั้นบันไดหน้าโถงอาคารทำให้เขาขดงอหลังด้วยความเจ็บปวดข้างล่างโถงใหญ่บรมสิกขาทุกผู้คนตกอยู่ในความเงียบเหล่านักเรียนที่กำลังแข่งขันต่อสู้กันอยู่ต่างยื่นที่จ้องมองดูคนผู้นั้นที่ตะเกียกตะกายอยู่บนบันไดและหน้าโถงบรมสิกขาเองก็เงียบจนได้ยินแม้เข็มตก ขุนนางสภาที่ปรึกษาทั้งบูบุญหลายร้อยที่อยู่บนขั้นบันไดเองก็ตะลึงพรึงเพริดหลังจากนั้นสักพักจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงก็ย้ำยิ้มแล้วกล่าวอย่างไม่ช้าไม่เร็วอธิการบดีดูเหมือนว่าการแข่งขันของนักเรียนโรงเรียนประถมฐานดูจะตื่นเต้นน่าสนุกกว่าของนักเรียนวิทยาลัยนะขนาดครูผู้สอนยังถูกซัดกระเด็นมาตอนนี้ข้าชักสนใจเสียแล้วสิว่าการแข่งขันของนักเรียนโรงเรียนประถมฐานนั้นเป็นอย่างไร ปรมาจารย์เยายิ้มตอบหากฝ่าบาทใคร่ที่จะชมดูพวกกระหม่อมก็จะเรียกนักเรียนเหล่านั้นเข้ามาและให้แข่งขันทดสอบต่อที่นี่หลิงอวินเจ้ายังไม่ลุกขึ้นอีกหรือยังอับอายขายหน้าไม่พอหรืออย่างไรนักพรตหลิงอวินนับอายจนหน้าแดงฉานเขารีบลุกขึ้นแล้วคำนับขอพระราชทานอภัยโทษจากจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงที่อกเขายังคงมีกระบี่ไม้ปักอยู่กระบี่เล่มนี้เป็นเล่มที่72ด้วยกระบี่72เล่มที่แทงเข้าใส่อกเขาย้ำๆบนตำแหน่งเดิมกระบี่ไม้นี้ได้แทงเข้าไปในกล้ามเนื้อของเขาแล้วและเกือบจะแทงเข้าไปถึงหัวใจโชคยัด งอดีที่เขาคลายผนึกสมบัติเทวะอื่นๆระหว่างกระเด็นมาในอากาศจากแรงกระแทกได้ทันด้วยพลังวัดของเขาที่ฟื้นฟูมาจึงรอดชีวิตจากการจู่โจมของฉินมู่ได้อย่างไรก็ตามเขาเสียยหน้าใหญ่หลวงงอต่ออาณาผู้คอนอในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิทั้งหมดและแม้กระทั่งงอเบื้องหน้าองค์จักรบประดิต่ออสภาขุนนอนางที่ปะฤกษาและต่อทูตานุทูตจากอต่างประเทศท่ามกลางสภาขุนนางที่ปรึกษาบูและบุญมีบางคนที่เป็นทูตจากต่างประเทศจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงเผยยิ้มครูผู้สอน เจ้านี่ช่างเก่งกาจเสียจริงถึงกับโดนเด็กนักเรียนประถมฐานอัดปลิวมาใครคือผู้ที่ทุบตีเจ้าล่ะ เรียกเขามาสิข้าอยากรู้ว่าใครหน้าไหนที่บังอาจกล้าทุบตีขุนนางขั้นสูงชั้นสี่ของราชสำนักข้านักพรตหลิงอวินยิ่งอับอายเข้าไปจนแทบจะอยากหารูเอาหัวมุดดินปรมาจารย์เยาเรียกครูผู้สอนอีกคนมาเพื่อไปเรียกนักเรียนขั้นประถมฐานกับนักพรตหลิงอวินจากนั้นเขาจึงยิ้มแล้วกล่าวฝ่าบาทอหลิงอวินคงจะประเมินคู่ต่อสู้ตามปะและปล่อยให้นักเรียนขั้นประถมฐานชิงความได้เปรียบไปได้อาย่างไรก็ตามนักเรียนประถมฐานผู้นี้ก็มีความสามารถโดดเด่นน่าจับตาถึงกับสามารถอัดหลิงงอวินจนยับเยินขนาดนี้ได้แม้แต่ข้าเองก็เร่อ มาสงสัยใครรู้อยากจะดูว่าใครกันที่มีความสามารถเช่นนี้ที่หน้าโถงอย่างพิสุทธิ์ฉินมู่ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเหลียวกลับไปมองเขาพบว่านักเรียนไม่กี่คนข้างหลังเขายังคงไม่หายตกตะลึงมีแต่เด็กสาวนามซีหวินเซี่ยงที่เบิ่งตาจ้องเขาด้วยดวงตากลมโตและเมื่อนางเห็นเขาหันหน้ากลับไปเด็กสาวผู้นี้ก็ถอนสายตาออกและก้มศีรษะลงพลางบิดชายเสื้อของตนเองไปมาท่าทีเอียงอายแบบนี้นางต้องไม่ใช่ท่านยายซีแน่ๆ ฉินมู่เปี่ยมด้วยความมั่นใจเมื่อเขาคิดอยู่ในใจและตอนนั้นเองนันกพรตหลิงอวินก็เดินเข้ามาพร้อมกระบอกครูผู้สอนอีกคนเด็กชายคนนั้นรีบเข้าไปต้อนรับนักพรตหลิงอวิกลับมาโดยร้องเรียกท่านอาจารย์เพีย เด็กชายพลันเซถอยหลังจากแรงตบของนักพรตหลิงหวินครูผู้สอนอีกคนข้างๆเขาขมวดคิ้วทันทีศิษย์พี่ไฉนท่านถึงใจแคบและระบายอารมณ์กับเด็กเล็กเช่นนี้นักพรตหลิงอวินมีสีหน้าบูดบึ้งเมื่อเขามองไปยังฉินมู่หัวใจเขาก็เต็มไปด้วยไฟโทสะอันไม่อาจดับลงได้เจ้ามากับข้าครูบริหารอีกคนมองไปยังนักเรียนคนอื่นๆแล้วกล่าวพวกเจ้าที่เหลือก็ตามมาด้วยเช่นกันการทดสอบที่โถงอย่างพิสุทธิ์จะยุติงอชั่วคราวนักเรียนทุกคนถึงค่อยดึงสติกลับมาแล้วรีบตามไปทุกคนมายังลานเบื้องล่างขั้นบันไดทั้ง999ขั้นที่ หน้าโถงบรมสิกขาและหัวใจพวกเขาก็เต้นตุบตับรุนแรงอย่างช่วยไม่ได้พวกเขาไม่รู้เลยว่าที่นี่จะมีผู้คนมากมายขนาดนี้และพวกเขาล้วนแต่เป็นผู้ทรงอำนาจและชื่อเสียงเกริกไกรในจักรวรรดิแม้กระทั่งองค์จักรพรรดิก็อยู่ตรงนั้นด้วย ฉินมู่มองไปรอบๆก่อนข่มระงับความใคร่รู้ของงตกหลุบตาลงต่ำเว่ยหยงก็ยืนอยู่ที่ลานข้างล่างบันไดแต่เขาไม่ได้ร่วมการต่อสู้แข่งขันเมื่อเขาเห็นฉินมู่เขาก็อยากจะร้องเรียกทักทายแต่ก็ข่มใจระงับไว้เช่นกันหูเขากระดิกไปมาและเกาแก้มแกรกๆด้วยความยืนไม่ติดจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงแย้มยิ้มใคร และคือนักเรียนโรงเรียนประถมฐานที่เป่าครูผู้สอนของข้ากระเด็นมาถึงนี่ไหนออกมาให้ข้าดูหน้าหน่อย ฉินมู่ก้าวออกไปข้างหน้าและเงยขึ้นมองจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงพลางคิดในใจนี่คือจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงจักรพรรดิองค์ปัจจุบันของจักรวรรดิสันตินิรันดร์อย่างนั้นหรอกหรือจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงตัวจริงนะนอแตกต่างจากที่เขาจินตนาการไว้ในจินตนาการของเขาจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงน่าจะดูทรงปัญญาและอำนาจประดุจปราชญ์เทพยดามีรัศมีอันงามสง่าเกรงขามราวเทพสวรรค์แต่ว่าจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงตัวจริงกับดูโอบอมใจดีเขาสวมชุดเหลืองลายมังกรบณร่างกายและมีเข็มขัดแดงอันประดับด้วยทองและหยกใบหน้าของเขาอ้วนกลมเล็กน้อยและช่วง หน้าผากของเขากว้างเขามีสันจมูกสูงและมีทั้งหนวดและเคราหนวดของเขางอกเงยอยู่เหนือริมฝีปากบนขณะที่เคราของเขางอกเงยอยู่ใต้ริมฝีปากหลังอันตัดแต่งไว้สั้นกว่าหนวดข้างบนทว่ามันไม่ได้ดูขัดตาแต่อย่างใดเขาคงมีคนที่คอยตัดแต่งเล็มหนวดเคราให้ตลอดมันจึงดูเป็นระเบียบไม่รกเรื้อและดูทันสมัยนิยมจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงมองไปที่เขาอย่างสนอกสนใจแล้วย้ำยิ้มค่อนข้างอายุเยาว์เลยทีเดียวหายากนักที่จะผู้เปี่ยมพรสวรรค์เช่นนี้เจ้ามาจากที่ใดฉินมู่โค้งคำนับและกำลังจะตอบว่ามณฑลหลี่โจวแต่ทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนไอ จะและตอบไปตามสัตว์ข้ามาจากแดนโบราณวินาศเมื่อเขากล่าวอยู่นั่นเองแม่ทัพน้อยคนหนึ่งก็ก้าวออกมาจากแถวแล้วโค้งคำนับกราบทูลฝ่าบาทโปรดประทานคำสั่งงอให้ กระหม่อมจับตัวคนผู้นี้เขาเป็นผู้คนที่ถูกละทิ้งจากแดนโบราณวินาศ ในวินาทีที่เขากล่าวจบแทบทุกคนในสถานที่นั้นต่างก็โกลาหลอึงอนเมื่อมองไปยังที่มาของเสียงฉินมู่ก็รู้สึกกังวลใจเล็กน้อยเขาพบว่าแม่ทัพน้อยผู้นั้นคือฉินเฟยเยเว่แม่ทัพน้อยฉินเฟยเยว่ย่อมคุ้นเคยกับเขาดีพวกเขาไม่ได้พบกันแค่ครั้งสองครั้งแต่ถึงกับมีบทสนทนาพูดคุยกันในโรงเตี๊ยมของเมืองเขตมังกรฉินเฟยเว่รู้ที่มาบางส่วนของเขาในตอนนั้นเองขุนนางเท่าๆข้างๆจากพันดีเอี้ยนเฟิงก็กล่าวด้วยเสียงแผ่วเบาฝ่าบาทน้องชายน้อยผู้นี้คือหมอเทวะมือศักดิ์สิทธิ์แห่งตรอกดอกไม้ที่ข้าพบเจอหมอเทวะมือศักดิ์สิทธิ์ ถ้าแห่งตรอกดอกไม้อายุยาวขนาดนี้เชียวจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงสะดุ้งใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงยิ้มกล่าวถอยไปก่อนแม่ทัพน้อยฉินเขาก็บอกแล้วนี่ว่าเขามาจากแดนโบราณวินาศเจ้าจะร้อนอกร้อนใจอะไรล่ะฉินเฟยเยเว่ประท้วงฝ่าบาทคนผู้นี้มีที่มาน่าสงสัยและเกี่ยวพันกับลัทธิมารฟ้าฝ่าบาทโปรดตรึกตรองจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงขมวดคิ้วแล้วกล่าวลัทธิมารฟ้าก็เป็นลัทธิสามนักภายใต้การปกครองของข้าและพวกเขาย่อมเป็นไพร่ฟ้า ประชาชนของข้าเจ้ากำลังบอกให้ข้าลงโทษประชาชนของข้าเองอย่างนั้นหรือแล้วอย่างนี้ข้าจะไปปกครองลัทธิมารฟ้าได้อย่างไรฉินเฟยเยเว่ยังคงอยากจะโต้แย้งแต่จักรพรรดิเอี้ยนเฟิงสีหน้าเครียดลงเขาโบกมือไล่ถอยไปท่ามกลางสภาราชสำนักของข้ามียอดฝีมือจากทุกสำนักและทุกลัทธิท่านันบอตามที่มาแล้วพวกเขาครึ่งหนึ่งมาจากลัทธิมารและสำนักมารแม่ทัพน้อยชินอเจ้าสุดโต่งเกินไปแล้วฉินเฟยเยเว่จึงได้แต่ถอยกลับเข้าไปในแถวจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงมองไปที่ฉินมู่แล้วเผยยิ้มภายใต้สวงสวรรค์นี้ทุกสถานที่คือแผ่นดินของจักรพรรดิจากขอบประเทศเขตแดนทุกผู้คนคือพสกนิกรของจักรพรรดิดินแดนของข้ามิได้จำกัดอยู่แค่สันตินิรันดร์แม้แต่ผู้คนจากแดนโบราณวินาศก็เป็นพสกนิกรของข้าเจ้าเป็นศิษย์ลัทธิมารฟ้าอย่างนั้นหรือฉินมู่โค้งแล้วกล่าวตอบใช่แล้วจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงแย้มสวนด้วยเสียงอันดังเมื่อเขามองไปยังสะพานขุนนางบูและบุญทั้งสองฝั่งซ้ายขวาลัทธิมารฟ้าไร้ร่องรอยหาตัวจับยากมาตลอด แต่บัดนี้แม้แต่ศิษย์ของพวกเขายังเข้ามาในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเพื่อแสวงหาความรู้อธิการบดีเจ้าทามได้เยี่ยมมากปรมาจารย์เยาโค้งแล้วกล่าวนี่เป็นเพราะบารมีของฝ่าบาท ขุนนางเสนาบดีข้างๆเขากล่าวฝ่าบาทคนผู้นี้อาจจะเป็นผู้คนที่ถูกละทิ้งผู้คนที่ถูกละทิ้งจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงดูไม่ยี่ระและตอบอย่างสบายๆสำหรับผู้คนที่ถูกเทพเจ้าละทิ้งก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะละทิ้งพวกเขาไปด้วยเทพเจ้าสามารถละทิ้งสรรพชีวิตในโลกล่าแต่ข้ามิอาจทำเช่นนั้นเมื่อพวกเขาเข้ามายังดินแดนของข้าไม่ว่าจะมีที่มาที่ไปอย่างไรพวกเขาก็กลายเป็นไพร่ฟ้าของข้าดังนะนอจึงไม่มีผู้คนที่ถูกละทิ้งขุนนางเฒ่าอีกคนก้าวออกมาข้างหน้าโค้งคำนับแล้วกล่าวแต่ฝ่าบาทช่วงนี้มีหลายสำนักที่ก่อ ความปั่นป่วนวุ่นวายและข้าเกรงว่าลัทธิมารฟ้าเองก็อาจจะผสมโรงด้วยหากว่าคนผู้นี้เป็นสายลับจากลัทธิมารฟ้าพวกสามนักจากยุทธภพชอบก่อความวุ่นวายจะข่มขวัญข้าอยู่เรื่อยนั่นแหละจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงรู้สึกปวดหัวเล็กๆจากนั้นยิ้มหยันบนฉากหน้าพวกเขากระด้างกระเดื่องต่อราชครูสันตินิรันดร์แต่จริงๆแล้วพวกเขากระด้างกระเดื่องต่อข้า พวกเขาหมายให้ข้าย้ายตูดออกไปให้พวกเขาขึ้นมานั่งบนบัลลังก์มังกรแทนฝันเฟื่องชัดๆ ในอดีตนั้นประเทศแคว้นแอบอิงใต้อำนาจของเหล่าสามนักและเหล่าสามนักเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะแต่งตั้งใครเป็นจักรพรรดิสามนักเหล่านี้เกาะกินอยู่บนอาณาจักรประเทศและสูบเลือดสูบเนื้อสามัญชนคนทั่วไปสังหารจักรพรรดิคนไหนที่ไม่เข้าตาพวกเขาแต่ปัจจุบันนั้น แตกต่างจากอดีตสามนักเหล่านั้นมีแต่ต้องพึ่งพิงอาณาจักรประเทศในยุคนี้ เมื่อเขากล่าวดังนั้นก็เกิดฮึกเหิมขึ้นมาจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงลุกขึ้นจากอาสนะศักดิ์สิทธิ์อย่างตื่นเต้นราชครูและข้าได้ร่วมกันขับเคลื่อนการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงก็เพื่อล้มล้างสภาวะการที่สามนักต่างๆชี้เป็นชี้ตายชีวิตผู้คนในอาณาจักรได้ข้าไม่เพียงแต่ต้องการการเปลี่ยนแปลงข้ายังต้องการการปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตของสามนักเหล่านั้นเพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตของข้า หากว่าสามนักเหล่านี้ไม่ต้องการปรับตัวเปลี่ยนแปลงพวกเขาก็แค่ละ ให้ข้าเข้าไปจัดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้ทรัพยากรที่สามนักต่างๆกุมไว้ในมือจะถือเป็นทรัพย์ของจักรวรรดิและพวกเขาลืมไปได้เลยที่จะต่อต้านข้าด้วยความรุนแรง ตอนนี้ไม่เพียงแต่เหล่าสามนักที่จะต้องปารับตวเปลิยอนอแปละงอระบะบอสอภาราชสามนันกอก็ต้ององอปะรับปารุงเปลี่ยนแปลงเช่นกันหากว่าสภาราชสามนักไม่เปลี่ยนแปลงไม่ช้าไม่เร็วพวกเราก็คงจบสิ้นพวกเจ้ามักกล่าวหาว่าราชครูนั้นเป็นพวกสุดโต่งแต่จริงๆความสุดโต่งของเขาไม่เท่าพฤติการของราชครูเป็นไปตามเจตจานงของข้า กระด้างกระเดือณองค์ต่อราชครูหมายถึงการกบฏต่อข้า